ปล่อยให้สีภรรยาคนสวยอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพาบินไปเที่ยวฮ่องกงคนเดียวกับแก๊งเพื่อน งานนี้หนุ่มชาคริตก็เลยโดนจับตามองเป็นพิเศษว่าไร้น้ำยาถึงขนาดที่ภรรยาคนสวยต้องบินไกลไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอลูกน้อยถึงต่างแดน ซึ่งงานนี้นักแสดงคนดังเขาขอออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเพราะขยันทำการบ้านอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ที่เห็นว่าสาววุ้นเส้นไปฮ่องกงคนเดียวนั้นก็เป็นเพราะไปเป็นแขกรับเชิญให้รายการของเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มภูริและก็สาวแอนอลิชาก็เท่านั้นเองละค่ะ
ไปถ่ายรายการครับก็เขาก็เป็นทริปแหละครับที่จะต้องให้ความรู้กับคนดูว่า ไปถ่ายรายการแล้วก็ต้องไปช้อปปิ้งให้คนดูดูไปสถานที่ทำบุญให้คนดูดูไปกินของอร่อยๆให้คนดูดูเพราะมันเป็นฮ่องกงคราวที่แล้วก็มีไปขอไปรูปๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเองก็ยังไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะมีตอนนี้ไงแต่ว่าคือถึงเวลาที่เวลาเขามาอะไรอย่างนี้
ระดับพี่คริสจะต้องให้พี่วุ้นไปขอเลยเหรอคะคุณลูก
อะไรนะ ก็ยังไม่ได้ลองเลยอะ <laughs> คือก็ทำอยู่เรื่อยๆแต่ว่าแค่ไม่ได้แบบว่าปล่อยให้มีลูกไงแต่มันก็มีอะไรกันอยู่เรื่อยๆนึกออกปะ เขาคงไปขอก็คือเหมือนไปย้ำแบบว่าก็ถ้าเกิดมาก็ขอให้แข็งแรงอะไรเงี้ยคือเป็นเขาเรียกว่าขอให้เขาออกมาเป็นเด็กที่แข็งแรงอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีอะไรแบบนี้แต่คือไม่ใช่ว่าจะให้มาวันนี้พรุ่งนี้คงไม่ใช่
รู้สึกบอกว่าไปขออยู่ซ้ำๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่คริส
คือจริงๆเราไม่ได้รู้เลยนะว่าเที่ยวนี้เขาจะไปขออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าจะต้องไปไหว้พระไปศาลเจ้าพ่อไชกงไป อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ผมบอกมีไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่เขาไม่ได้บอก
แต่เขาก็ไม่ได้บอกเขาจะขออะไร
ส่วนสาเหตุที่หนุ่มชาคริตเขายังไม่พร้อมที่จะมีลูกน้อยในตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าแปลนบ้านในฝันนั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งพระเอกคนดังเขาออกมาแย้มแล้วว่าถ้าทุกอย่างพร้อมลงตัวเมื่อไหร่บ้านสุขสันต์ก็อาจจะได้ฤกษ์ลงเสาเข็มภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ แต่ที่เล่นเอาพระเอกคนดังถึงกับต้องปาดเหงื่อเลยทีเดียว นั่นก็เพราะแค่บริเวณสถานที่ก็ปาเข้าไป 40 ล้านกว่าบาทแล้วละค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วยังไงปีนี้ก็น่าจะได้สร้างแน่นอนตอนนี้ plan น่าจะอีกประมาณเดือนครึ่งน่าจะสมบูรณ์แล้วก็ น่าจะเริ่มภายในกันยาครับ ก็นับอีกประมาณ15เดือนอย่างน้อย 15-18 เดือน
หลังนี้ปาเข้าไปเท่าไหร่คะพี่คริส
โอ้อย่าเพิ่งไปนับ
เห็นบอกว่าหลายคนบอกว่าบานปลาย
ครับ ครับค่าที่ก็40กว่า ครับ
มันค่อนข้างบานปลายไหมคะ
เขาบอกเดี๋ยวนี้มันไม่บานเนาะเขาบอกให้ตัดนอนหนูออกไปเลย เหลือบ้า <laughs> จริงๆเราก็ผู้ชายนะเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรอะชีวิตมันก็คือทำให้กับครอบครัวลงทุนก็ลงทุนกับที่อยู่อาศัยมันก็เป็นสิ่งที่มันเป็นหน้าที่โดยธรรมชาติที่เราก็ควรจะต้องทำอยู่แล้วแล้วมันก็ เราก็ happy เพราะผมเป็นคนที่ใช้บ้านคุ้มมากนะเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยไปไหน
แค่ค่าที่ทางสร้างบ้านก็ปาเข้าไปเกือบ 40 กว่าล้านบาทแล้ว งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคนสามีที่ดีอย่างหนุ่มชาคริตจะต้องลงทุนลงแรงเก็บหอมรอมริบกันอีกมากโขเลยทีเดียวเลยค่ะ